สวัสดีครับ ผมกูรูคูอาร์ตนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา review unbox ตัวการ์ดจอ Sapphire นะครับ รุ่นใหม่ก็คือตัว RX 7800 XT แล้วก็ตัว RX 7700 XT จริงๆ 2 ตัวนี้เปิดมาน่าจะประมาณ 2 เดือนแล้วเนาะแต่ว่าสินค้าของ Ascenti อะครับกำลังทยอยเข้ามา คราวนี้ตัว 7800 XT เนี่ยที่จะเอามานำเสนอจะเป็นรุ่น Nitro อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ว่าตัว Nitro เป็นรุ่นรองท็อปของ Sapphire เนาะแต่ว่าจะมีโมเดลใหม่นะครับ เป็นตัว Pure อันนี้หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินเนาะจะเป็นการ์ดจอ Sapphire สีขาวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่มีใน RX 7000 Series นะครับ มันจะมี 7800 7700 แต่ที่หยิบมาอันนี้จะเป็นตัว RX 7700 XT หลายๆคนที่ตามวงการ IT อยู่แล้วคงจะรู้นะว่าตัว 7000 Series ของ AMD อ่ะมันเป็นเทคโนโลยี IRDMA 3 เนาะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ผลิตด้วยนะเทคโนโลยี 5 นาโน ด้วยเทคโนโลยี 5 นาโนอ่ะมันทำให้กินไฟน้อยลงนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ครับเรามาดูการ์ดใบแรกเนาะตัว Sapphire นะครับ ตัว Pure RX 7700 XT นะครับ กล่องก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้นะครับ ดูโดดเด่นมากนะครับ เทคโนโลยีพื้นฐานของตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีตัว Stream Processor นะครับ อยู่ 3,456 unit นะครับ แล้วก็จะไป Compute Unit นะครับ อยู่ทั้งหมด 54 unit ด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งตัว RT แล้วก็ตัว AI อยู่ข้างในก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ AMD เนาะสำหรับตัว Boost Clock ครับ Boost Clock ตัวนี้อยู่ที่ 2,584 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนถ้าเกิดปรับมาที่เป็นโหมด gaming นะครับ จะอยู่ที่ 2,206 เมกะเฮิรตซ์มาพร้อม GDDR 6 12 กิกนะครับ แบบ 192 บิต เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าข้างในนะครับกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้กรีดสดเลย อันนี้เปิดกล่องใหม่เลยนะครับ ครับด้านในก็นะจะมี มาตรฐานอยู่แล้วแหละคู่มือนะครับ ที่ เราไม่ค่อยได้อ่านพร้อมกับการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีไม้ค้ำ นะครับ เพราะว่าการ์ดค่อนข้างใหญ่จะเป็นไม้ค้ำสีขาว พร้อมน็อตนะครับ ตัวยึดนะครับ แล้วก็มาที่ตัวการ์ด ของเราโอเค การ์ดก็ค่อนข้างใหญ่ เนาะเรามาดูข้างในกัน ก็จะมานะครับ ตัว cover ทั้งหมดนะครับ เป็นสีขาวพัดลมสีขาว นะครับ แล้วก็มากับ backplate เป็นอลูมิเนียมนะครับ สีขาว เนาะ ด้านหลังสวยอยู่ ตัวพัดลมครับ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์มาเนาะให้กินลมมากขึ้นนะครับ เป็นตัวแบบ two ball bearing นะครับ ก็จะมีความคงทน นะครับ มากกว่าพัดลมปกตินะครับ แล้วก็ข้างๆตัวอักษร Sapphire เนี่ยครับ ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ ตัวการ์ดกินไฟทั้งหมด 8 pin 2 port แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือตัวจะมีพอร์ต HDMI 2 พอร์ตนะครับแล้วก็ Display อีก 2 พอร์ต นะครับคราวนี้ทั้ง 2 พอร์ตเนี้ยครับก็จะรองรับ ใช้งาน 8K ด้วยกันทั้ง 2 พอร์ตเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้จอใหญ่ๆนะครับสำหรับตัวการ์ดนะครับที่หลายๆคนเอาไปติดตั้งเนาะตัวการ์ดค่อนข้างใหญ่เนาะการเลือกเคสมาใช้นะครับก็จะทำให้มีปัญหาสำหรับบางคนนะครับ ว่าใช้งานแล้วมันติดตั้งไม่ได้เพราะการ์ดยาวนะครับอันนี้ก็วัดให้ดูนะครับว่าตัวการ์ดเนี่ยครับ จาก backplate เลยนะครับยาว 32.4 เซนนะครับก็คือ324 เซนส่วนความหนาของการ์ดนะครับก็กินสล็อตนะครับ2สล็อตครึ่งเนาะอันนี้จะมี2สล็อตแล้วก็มี ส่วนของ cover ที่เกินขึ้นมาประมาณครึ่งสล็อตนะครับก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับการ์ดหน่อยก็สำหรับการ์ดตัว Sapphire นะครับที่เป็น Pure Series ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ทั้งหมดเนาะ ก็ช่วง in trend ช่วงนี้เคสสีขาวเครื่องสีขาวกำลังมานะครับใครที่สนใจการ์ด AMD ตัว 7700 นะครับ XT ที่เป็นสีขาวก็ Sapphire ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจต่อไปเดี๋ยวไปดูรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับตัว 7800 XT ตัว Nitro นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สำหรับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่สูงขึ้นมานะครับจะเป็น Nitro อันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับตัว 7800 XT ตอนนี้ถ้าเกิดสูงสุดก็คือจะเป็น 7,900 อันนี้ถือว่าเป็นรองท็อปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองกรีดซีลเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ใหม่ยังไม่เคยแกะมาก่อน สำหรับตัว Nitro ในกล่องแทบโอ้โหไม่ได้ดีไซน์ใหม่มานานมากเลยครับจนเป็นที่จดจำไปเลยว่า Nitro เนี่ยมันจะเป็น เหลืองๆดำๆอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่พบเจอก็คือคู่มือการติดตั้งแต่ว่า รุ่นนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกใบหนึ่ง นะครับก็คือ วิธีการ sync กับเมนบอร์ดนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น ARGB เนาะเพราะว่าตัวการ์ดตัวนี้สามารถ sync ไฟได้นะครับก็จะมี วิธีการ sync ไฟนะครับว่าจะต่อยังไงลงบอร์ดนะครับก็จะมีแผ่นนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่น นะครับมันคือตัว Pure จะไม่มีนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับอยากให้ ทุกๆคนน่ะเวลาที่ซื้อไม่ว่าอะไรไปก็แล้วแต่พยายามอ่านหน่อยนะครับเขาอุตส่าห์ทำมาให้บางทีก็ไม่ได้อ่านติดตั้งผิดๆอุปกรณ์เสียหายก็ ลำบากนะครับ แล้วก็มีตัวขาตั้งการ์ดจอ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นสีดำเนาะเมื่อกี้ Pure จะเป็นสีขาวอันนี้สีดำ นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ กล่องนี้จะเป็น สาย sync ARGB เนาะหนึ่งเส้นในนี้ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าติดตั้งยังไงนะครับ มีเอกสารบอกอยู่นะครับค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดกลัวจะติดตั้งกันไม่เป็น มาดูที่การ์ดกันดีกว่าการ์ดตัวใหญ่มันเริ่มเลย เพิ่งได้จับของจริงใหญ่จริงๆลอกอันนี้ออกด้วย ก็จะมีตัว Stream Processor นะครับ 3,840 เนาะแล้วก็มีตัว Compute Unit อยู่ที่ 60 Unit นะครับ แล้วก็ with ตัว RT แล้วก็ AI Excellence มา ส่วน Memory นะครับ จะเป็นตัว GDDR6 นะครับ 16 GB แล้วก็ตัวเป็น 256 บิต แล้วก็ตัว Display นะครับ เหมือนกันกับตัว 7007 มี HDMI 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ Display Port 2 พอร์ต สามารถต่อพร้อมกันได้ 4 หน้าจอ ก็สำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ จะกินทั้งหมด 3 สล็อตเนาะตามนี้เลยนะครับ ตัวเมื่อกี้ 2 สล็อตครึ่ง ตัวนี้ 3 สล็อตนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนานะครับ ถ้ามามองด้านข้างนะครับ ตัวแถบไฟแถบไฟเนี้ยที่จะเป็น ARGB นะครับ สามารถ sync กับเมนบอร์ดหรือว่ากล่อง controller ได้นะครับ สล็อตกินไฟ 8 pin 2 สล็อตนะครับ พร้อมด้วยพอร์ต ARGB ที่ sync จะอยู่ข้างกันนะครับ พัดลม 3 ตัวนะครับ แบบ reverse 1ตัวนะครับ เหมือนตัว Pure นะครับ แต่อันนี้เป็นสีดำวัสดุนะครับ ข้างหน้าจะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วน cover ด้านหลัง จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน ตัวนี้จะมีดีไซน์ที่แบบโอเค ดูโค้งมนดูเรียบหรูมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆจะดูโฉบเฉี่ยวดูเป็น gaming นะครับอ่ะแล้วคราวนี้มาดูความยาวของการ์ดกันนะครับสำหรับคนที่อยากไปติดตั้งในเคสนะครับครับ ความยาวอยู่ที่ 32 เซนก็คือ 320 เนาะสั้นกว่าตัว Pure นิดหนึ่งตัว Pure 324 ครับก็ภาพรวมนะครับของการ์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับงานกราฟิก หรือว่าเล่นเกมนะครับ ระดับสูงที่จะเปิดตัว 4K แล้วก็ frame rate 120 เฮิร์ตซ์140 เฮิร์ตซ์160 เฮิร์ตซ์เนาะได้สบายๆนะครับ refresh rate เปิดได้สูงๆแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับการ์ด AMD นะครับที่ถือว่าดีที่สุดนะครับสำหรับการ์ดที่เป็น AMD Pure ก็คือ Sapphire เนาะจากที่คุยจากเมืองนอกมานะครับ ก็คือ Sapphire เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับด้วยคุณภาพจากที่จับแล้ววัสดุอะไรถือว่าพรีเมียมมากนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับจะซื้อสามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Ascenti นะครับได้ทั่วเลยนะครับมีโลโก้ Ascenti อุ่นใจได้นะครับ ว่าเราดูแลบริการเป็นอย่างดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากตัว Sapphire รุ่นใหม่ไว้ด้วยนะครับ 2 ตัวสำหรับคลิปหน้าจะหยิบอะไรมา unbox หรือว่า review นะครับ คอยติดตามกันที่ Ascenti TV นะครับ ขอบคุณครับ